PM สองจุดห้า ตอนนี้เหมือนคุณสูบบุหรี่ตลอดเวลา ยิ่งถ้าคุณไปออกกำลังกายกลางแจ้ง เหมือนคุณสูบบุหรี่สิบมวน พอถามว่า PM สองจุดห้า ถ้าเข้าไปสู่ในร่างกายเราจะเกิดอะไรขึ้น PM สองจุดห้า ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ คำเตือนครั้งสุดท้ายนะครับ ทุกคนกำลังเจออยู่ทุกวันตอนนี้ คุณลองออกไปดูข้างนอกนะครับ ขมุกขมัวน่าดู ไม่เชื่อเพื่อนๆลองเดินออกไปหน้าบ้านของคุณดู PM สองจุดห้า น่ากลัว แค่คุณยืนอยู่เฉยๆหน้าบ้าน คุณก็รับไปเต็มๆแล้วนะครับ เท่ากับคุณสูบบุหรี่ไปแล้ว วันละห้ามวนนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ใส่หน้ากากอนามัยนะครับ เพราะมันอันตรายมาก พยายามอยู่ในที่ปิดที่มีการฟอกอากาศ หรือมีเครื่องฟอกอากาศที่สมบูรณ์ เตือนกันครับ ลองดูหน้าบ้านของคุณ อากาศเป็นยังไง คอมเมนต์กันมานะครับ